ฆ่าก็ตาย ไม่ฆ่าก็ตาย
เดี๋ยว เดี๋ยว
สัตว์ทั้งหลาย
ไม่ใช่ มัน
มันเหมาะนะมันเหมาะนะเว้ย
ไอ้บ้าฆ่า
ไม่ฆ่าก็ตายสัตว์ทั้งหลายไง มันก็โอเคนะ
บอกให้แก้วเขาติดต่อแล้ว
เพลงนี้เพลงนี้เพลงนี้เหมาะเพลงนี้
เพลงอะไร
เพลงผู้ใหญ่บ้าน
ขึ้นยังไง
ผู้ใหญ่เอ้ยผู้ใหญ่ดีต้องมีหน้าที่สิบอย่างด้วยกัน
ใหญ่เอ้ยผู้ใหญ่ดีต้องมีหน้าที่สิบอย่างด้วยกัน หนึ่งนับถือศาสนา สองรักษาธรรมเนียม
โอ้ยเด็กเอ๋ยเด็กดีบ้า
บ้าผู้ใหญ่เอ๋ยผู้ใหญ่ดีที่เอาไปแห่รถหาเสียงนะรับรองมีแต่คนเลือก
โอเคถ้าอย่างนั้นพี่เอาอย่างนี้แล้วกันไอ้เรื่องบี้อยู่ไหม
บี้ไม่อยู่ก็บอกไปทำอะไรไม่รู้อัดรูปอะไรสักอย่างไม่รู้
ให้ไปทำคัดเอาจากบางนามาตรงดินแดง
ไม่ต้องไปที่
จัดการไปเรียบร้อย
โอเคโอเคโอเค
พี่เรื่องคัดเอาอ่ะพี่จะไปติดตั้งแต่บางนาถึงดินแดงอ่ะ
นี่ผู้ใหญ่บ้านต้องมีป้ายหาเสียงเลือกตั้ง
เดี๋ยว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 ปิดตาทำไม
อ้าวเขาเห็นลูกเขารู้แล้วติ๊กกินสี เราเลยปิดตา
อ๋อเพื่อให้เป็นจุดเด่น
เออนี่เป็น
เฮ้ยมันจะไปหาเสียงอย่างนี้ไอ้นี่มันต้องไปพวกลุงหนวดแล้วพวกมาลัยเสียงรักอะไรอย่างนั้นแล้ว
นี่เขาดูลูกเขาก็รู้แล้ว
แต่ถ้าเขาไม่รู้อ่ะ
บี้ไม่รู้หรอกมันต้องมีหาชื่อเชื่อมาติด
เออ
บี้นะ
อย่างนี้มันจะติดมันจะรู้ได้ไงล่ะ
อ๋อเออ โอ้ เฮ้ยเดี๋ยวบี้พี่
เฮ้ยเดี๋ยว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 ไอ้นี่นักโทษชายมันพวกไอ้ไอ้นี่มันปฏิทินกองปราบแล้ว
เฮ้ยไม่ใช่
อะไร
ไอ้มอชอนักโทษชายได้ยังไง
ใช่ไง
เอ้าเนี่ยนายชานรงค์
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยว
นายชานรงค์
ทำไมไอ้เนี่ยสูตรไอ้เนี่ยไม่เอาได้เอาชื่อยาวไม่ได้เหรอ
ไม่ได้สิไอ้เนี่ยเขารู้แล้วนายชานรงค์คือติ๊กกินสี
ไอ้นั่นศูนย์สองหนึ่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 งสองศูนย์สี่หกเจ็ดอะไรอ่ะ
โถนี่เบอร์ที่ทำงานไงเขาได้โทรมาอยากรู้อะไรโทรมาขอความช่วยเหลือแค่โทรมาเลยเห็นเปล่า
อันนี้อะไร
ก้องก้องมานี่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 เฮ้ยมาดีละดีละนี่พี่ติ๊กเขาจะไปเป็นสมัครเป็นผู้ใหญ่บ้านแล้วไอ้
ติ๊กผู้ใหญ่บ้านไตหงทุกไรนะ พี่อยากไตหงเหรอ
ต้องใช่เอ้ย นี่ดูแล้วไปไหนมาเนี่ย
สังเกตรูป
เดี๋ยว
นี่ไปดู
เนี่ยมีพวกขัวพวกเหอ
ไปเชียร์ เอ เอฟ มา
อ๋อเอฟ
เออ
นี่เชียร์ใครอ่ะ
วีสามไงวีสาม
วีสาม
ไอ้มดเขียวไอ้มดเขียววีสาม
ไม่ใช่แล้ว
คิดนานโดนแจ้งเล่นเลย
ไม่เรารอเสียงเงียบเราจะยิงไว้ที่ยิงก่อน
เดี๋ยวก่อนไปเชียร์ไปเชียร์เราได้เขาชนะเหรอ
ยัง ยังไม่ประกาศเลย
เขายังไม่ยังไม่ประกาศ
แล้วกุ้งต้องไปเชียร์ทำไมอ่ะ
อ้าวก็ชอบน้องเขาอยากหน้าตาเหมือนน้องเขาเชียร์เขา
เหรอน่ารักเลยเหรออยากเห็นนะ
เอ้ยไปเชียร์แล้วเจอตัวเขาเปล่า
เจอดิแม่
มาคนนี้เลย
รักเลย
อยากเห็นอยากเห็น
เฮ้ยเดี๋ยวก็มาล็อกรถไปล็อกรถมาสี่ห้าเที่ยวสิบกว่าเที่ยวยังไม่เยอะ
นานแล้วนะนานแล้วนะ
เหรอน้องคนนี้เหรอ
ถูก
เขาล็อกรถอยู่
แต่สวยใช่ไหมน่ารักเลยใช่ไหม
ก็เดี๋ยวรอดู เอ เอฟ อ่ะ
สวยใช่ไหมอยากเห็น
เอ เอฟ มัน
อยากเห็นอยากเห็นอยากเห็น
ไม่แล้วเขามาอย่าง
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ้าว
นี่ไง
สวัสดีครับ
อ๋อนี่ไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ทำไม
ไหนบอกเป็นผู้หญิงไง
กุญแจซอนไง
กุญแจซอนเขายังต้องเก็บตัวอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณผมเข้าใจ เอ เอฟ เหมือนกันแต่คุณไม่ใช่ เอ เอฟ หกกันนี่ครั้งนี้เขาหกใช่ไหม
ใช่ใช่
นี่ เอ เอฟ อะไรเนี่ย
เอ เอฟ เช็ดครับมันหกแล้ว
เฮ้ยใช่
แพรวมากเลย
ไม่รู้ว่าคุณตุ้ยไปอัดอั้นตันใจมาจากไหนนะครับเจอหน้ากันไม่เท่าไรก็กระหน่ำใส่มุกไม่ยั้งแบบนี้ช่วงหน้ามีเฮแน่นอนครับ สนับสนุนโดย